ก็รอให้ปูน แห้งสนิทนะครับ จะทำไม่เหมือนเขานะครับ มาประดิษฐ์ทำกันนะครับ เป็นท่อเหล็กสองนิ้วนะครับ แต่ที่บางท่านที่เขาทำมาเนี่ยจะเป็นแบบเป็นท่อหกนิ้วหรือแปดนิ้วนะครับ แล้วก็ปัญหาที่เราติดไฟแล้วเราจะดับไฟเนี่ยมันจะ ควัน มันไม่มาก ก็จะมาดัดแปลงใส่ตัวนี้พอดีเลยนะครับ เวลาเราจะดับเตา จะไม่ให้ควันขึ้นนะครับ เราก็จะใส่น้ำอยู่ข้างในนะครับ เพราะว่าจะให้มันไม่ร้อนมากนะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็จะเอานุ่นนะครับ นุ่นที่ขนาดนี้แล้วครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอา น้ำมันพืชที่เรา ใช้แล้วนะครับ ก็ผสมน้ำมัน ดีเซลนิดนึงนะครับ จะติดง่ายนะครับ ก็เทใส่นิดนึงนะครับ เพื่อจะให้มันติดง่าย เราก็ นี่ไฟก็เริ่มที่จะ แรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราเร่งพัดลมขึ้นมา น้ำใส่กระทะนะครับ ไฟแรงนะครับ ไฟแก๊สนะครับ ไม่มีควันแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะครับ เราก็ไม่ต้องจำเป็นที่จะเอาเหล็กเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดใหญ่นะครับ เดือดแล้วนะครับ นี่เราก็จะเอาออกกัน ไฟก็เริ่มที่จะอ่อนแล้วนะครับ เพราะว่าเราปิดน้ำมันปิดพัดลมเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ จะเอาตัวนี้มามามาปิดเลยนะครับ ถ้าเราเอาออกมันจะมีควันอย่างนี้นะครับ ถ้าอยู่ในชุมชนเนี่ย มันจะทำให้อ่าเป็นกลิ่นรบกวนอ่า อ่าเพื่อนร่วมบ้านนะครับ มันก็จะไม่มีควันนะครับ หุงต้มได้